ดีค่ะ พี่มิ้นท์ วัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าเมื่อเราอธิษฐานขอพรมาทุกที่ทุกทางแล้ว และเราก็อธิษฐานขอพรมานานแล้ว แต่มันยังไม่สมหวัง เราควรที่จะต้องทำเช่นไรต่อไปดี เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่า เมื่อขอพรมานานแล้วยังไม่สมหวัง เราควรที่จะมีสติปัญญา ทราบและตระหนักได้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการอธิษฐานแล้วตอนนี้ มันเกี่ยวกับบุญกรรมของเราล้วนๆ เพราะคนเราถ้าเกิดมีบุญ อธิษฐานครั้งสองครั้งมันก็จะสำเร็จแล้ว แต่นี่แปลว่าบุญของเรานั่นแหละ มันอยู่ที่บุญของเราโดยตรงเลย มันมีไม่เพียงพอ เราจะต้องไปตั้งหน้าตั้งตา สร้างบุญสร้างบารมีต่อของเราต่อไป และประการที่สำคัญก็คือ อย่าประชดประชันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่ากล่าวตำหนิติติงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาด เพราะบางองค์นั้นก็รักเรามาก ท่านก็อยากจะช่วยเราอยู่ แต่มันช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะกรรมวิถีของเรานั่นแหละ กรรมมันมีพลังอำนาจต้านทานแรงบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ดังนั้นเราจึงจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน และไปตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเจริญสติให้ดีๆ เจริญละอัตตาตัวตน นี่แหละเป็นบุญกุศลอันสูงสุด ละอัตตาตัวตนทำด้วยวิธีพุทธวิธีนั่นก็คือวิปัสสนากรรมฐาน เอาตัวเราออก เอาตัวเราออกจากความเป็นผู้ทุกข์ ทุกข์เพราะไม่มีเงิน ทุกข์เพราะไม่มีงาน ทุกข์เพราะไม่สมหวัง ทุกข์เพราะอธิษฐานไม่สำเร็จ ตรงนี้ทำเป็นกรรมฐานไปได้เลย เราเป็นผู้กำหนดรู้ดูอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ชนิดต่างๆ ของอารมณ์มันรู้สึกอย่างไร เราก็ใช้ตัวรู้ของเรานั่นแหละ ตั้งสติเข้าไปกำหนดรู้ดูอารมณ์ตามความเป็นจริง มันร้องไห้มันก็ร้องไห้ไป ดูอารมณ์ที่ร้องไห้ ดูสิ่งต่างๆ ดูน้ำตาที่มันไหล ดูความเจ็บปวดรวดร้าวต่างๆ ดูจนอารมณ์ดับไป เราก็จะเข้าใจความเป็นจริงของอารมณ์ และลดละอุปทานในอารมณ์ ลดละอุปทานความมีตัวตนเป็นบุคคลของเราได้เอง ทำบุญกุศลแบบนี้ไปเรื่อยๆ บางทีแล้วเราจะหมดทุกข์ไปเอง บางทีมันก็ยังอธิษฐานไม่สมหวังเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ทุกข์มันจะลดลงไป และนี่เป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว นั่นก็คือความไม่มีทุกข์ ความปราศจากทุกข์ ความดับทุกข์ได้ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม ถ้าเราดับทุกข์ได้แล้ว ต่อให้มันยังไม่สมหวัง แต่เราก็ไม่มีทุกข์แล้ว นี่มันก็หมดปัญหาลงไปได้ทันที ให้ทำไว้แบบนี้ และเราก็จะยังคงเป็นมิตรที่ดีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ครั้งหน้า ครั้งใหม่ ท่านอาจจะช่วยเราได้ดีกว่าเดิมก็ได้ จึงขอฝากคำสอนดีๆ ของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ